ต้าเจียห่าวแปลว่าสวัสดีทุกท่านในภาษาจีนนะคะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เราต้องเตรียมความพร้อมสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นจีนเริ่มฟื้นตัวกลับมาอีกครั้ง เราก็เลยชวนทุกคนมาคุยกันค่ะว่า China Recharge and Reopening เวฟใหม่ของตลาดหุ้นจีนจะกลับมาได้จริงในระยะยาวหรือเปล่า แล้วถ้ากลับมาได้จริงธีมการลงทุนไหนถึงจะเป็นโอกาสรอบใหม่ของพวกเรา หาคำตอบกันได้นะคะ ในจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory อี พี นี้ค่ะ ที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยกันนะคะ กับดรกวินผู้พกสกุลค่ะ ผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคาร Land and House และคุณเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย ผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินธนาคาร Land and House นั่นเองนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสการลงทุนหุ้นจีนในช่วงเวลานี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด ส่วนใครนะคะ อยากจะติดตามข้อมูลแบบ Exclusive เหล่านี้ก่อนใคร กดติดตามกดเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ ในทุกช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของ LH Bank หรือใน Facebook Group นะคะ Search เลยจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นั่นเอง